สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ข่าวเจาะประเด็น ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คดีป้ากบ อาจารย์ปรเมศวร์สงสัย ทำแผนลุงเปียก ส่อคนบงการ ทีมข่าวได้พูดคุยกับอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุม อัยการอาวุโสสำนักงานการสอบสวน ซึ่งได้เผยว่าจากการที่ดูไทม์ไลน์แล้ว เรื่องเกิดวันที่ สิบ ต่อด้วยวันที่ สิบเอ็ด มีการทำร้ายร่างกายและหน่วงเหนี่ยว กักขัง และอุ้มขึ้นรถ และหายไป และก็มีภาพเด็กมาล้างรถ เพื่อเป็นการทำลายหลักฐาน และพอวันที่ สิบสอง เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเจอศพ และลุงเปียกก็ไปอยู่ในบริเวณที่เจอศพ และมีคนบอกว่าลุงเปียกเกี่ยวข้องกับผู้ตาย ตำรวจก็พาไปอยู่ที่โรงพักคืนหนึ่ง พอรุ่งเช้าก็รับสารภาพ และก็พามาชี้จุดเกิดเหตุ ซึ่งผู้กำกับก็ได้แจ้งว่าตอนรับสารภาพก็คือพูดไม่รู้เรื่อง มีอาการเมา ก็เลยเกิดข้อสงสัยว่าแกรับสารภาพยังไง มันเป็นแค่การสอบถาม เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการรับฟังพยานหลักฐาน ไม่ได้การแจ้งข้อกล่าวหาหรือจับใครสักคน พยานหลักฐานมันต้องเพียงพอที่จะเชื่อว่าเขาก็ทำความผิด แต่พอวันรุ่งขึ้น วันที่ สิบสาม ก็ไปหาทำแผนรับสารภาพว่าใช้เก้าอี้ตี รู้สึกว่าตำรวจเป็นคนถามด้วยซ้ำว่าตีกี่ครั้ง ตีตอนหงายหรือตอนคว่ำ หรือตีกระจายเลยใช่ไหม ก็เริ่มสงสัยว่าตำรวจที่ถามรู้ได้ยังไง และนี่น่ะไปรับทำไมก็ยังงงอยู่ และวันนั้นก็ต้องชมทีมข่าวช่องแปด และช่องที่ตามติดคดีนี้ จนปรากฏคลิปว่าลุงไม่เกี่ยวข้อง และการถูกทำร้ายก็ถูกทำร้ายอีกที่หนึ่ง ซึ่งห่างจากโรงพักไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นขึ้นมาแล้ว ก็เกิดข้อสงสัยขึ้นมา แล้วก็มีคลิปเสียงออกมาปรากฏว่าตรงกันทุกเรื่อง ความคืบหน้า เพจดังอธิบาย หนึ่งในสาเหตุการเสียชีวิตของป้าบัวผัน ภาวะอกรวนคืออะไร เหมือนตายสามรอบ ความคืบหน้าคดีป้าบัวผัน ก่อนหน้านี้ ผลการชันสูตรพลิกศพ เผยว่านางสาวบัวผัน ตันสุ อายุ สี่สิบเจ็ด ปี สภาพศพภายนอก พบบาดแผลฉีกขาด ยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตร บริเวณหน้าผากซ้าย ยาวมาจนถึงกลางหน้าผาก ลึกถึงกะโหลกศีรษะ บาดแผลฉีกขาดขนาดประมาณ ห้า เซนติเมตร บริเวณขมับซ้ายถึงกะโหลกศีรษะ ร่วมกับกะโหลกศีรษะแตกบิ่น บริเวณใต้ต่อบาดแผล ส่วนสภาพศพภายใน บริเวณศีรษะกะโหลกศีรษะแตกบิ่น บริเวณใต้ต่อบาดแผล บริเวณขมับด้านซ้าย พบเลือดออก ใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นนอกซีกขวา เลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองชั้นในโดยทั่วไปทรวงอกกระดูกซี่โครงซี่ที่ สามถึงเจ็ด หักเป็นหลายท่อนไม่พบเลือดออกลมรั่วในช่องอก ช่องท้องไม่พบเลือดออกในช่องท้องสาเหตุจากการตายโดยตรงคือเลือดออกใต้เยื่อหุ้มสมองร่วมกับภาวะอกรวน โดยทางด้านของเพจ Drama Addict ก็ได้อธิบายถึงภาวะอกรวนระบุว่า อ่านผลชันสูตรป้ากบแล้วขนลุกขนพองอธิบายภาวะอกรวนหมายถึงภาวะที่กระดูกซี่โครงหักแบบเละเทะคือปกติเวลาซี่โครงหัก สักซี่สองซี่น่ะ มันก็จะมีซี่โครงอื่นๆช่วยพยุงให้ ผนังทรวงอกยังคงมั่นคงและขยับตัวตามการหายใจได้ แต่ถ้าเป็นภาวะซี่โครงหักหลายๆท่อนพร้อมๆกันตั้งแต่สามซี่ขึ้นไปและมากกว่าสองตำแหน่งขึ้นไปจะทำให้ส่วนที่หักมันลอยแยกจากผนังทรวงอกออกมาเลยและทำให้ความแข็งแรงของผนังทรวงอกเสียไปทำให้ปอดไม่สามารถขยายตัวตามการหายใจได้ตามปกติทำให้การแลกเปลี่ยนออกซิเจนแย่ลงและอาจจะเสียชีวิตได้ซึ่งปกติพบได้ในคนที่เกิดอุบัติเหตุรุนแรงมีการกระแทกที่หน้าอกรุนแรงเช่นอุบัติเหตุรถชนแล้วอกไปกระแทกหน้ารถอะไรอย่างนี้ แต่เคสของป้ากบ เกิดจากถูกก๊วนของลูกตำรวจทุบจนอกรวน และจากผลการชันสูตรพบว่าสาเหตุที่ป้าตายจริงๆไม่ใช่อกรวนลมรั่วในปอดด้วยซ้ำ แต่ป้าตายจากเลือดออกในสมองพูดง่ายๆจากผลการชันสูตรป้ากบป้าตายสามรอบได้เลยเพราะพวกหานี่มันทุบหน้าอกป้าจนอกรวนลมรั่วในปอดซึ่งเป็นภาวะที่รุนแรงถึงตาย แต่มันยังไม่จบ ยังทุบหัวป้าอย่างแรงจนมีแผลเวอะ และเลือดออกในสมองซึ่งรุนแรงและถึงตายได้แต่ป้ากระเสือกกระสนเอาตัวรอดลงน้ำมันก็จับกดน้ำตายตำรวจพูดชัดสาเหตุลุงพลลงมือฆ่าน้องชมพู่อาจเกิดจากน้ำผึ้งหยดเดียว จากกรณีศาลจังหวัดมุกดาหารพิพากษาจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี นายชัยพลวิภาหรือลุงพลว่าเป็นผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่โดยหลักฐานที่มัดตัวลุงพลคือเส้นผมปริศนาที่ตำรวจเจอในรถของลุงพลสามารถเชื่อมโยงกับเส้นผมจุดเกิดเหตุโดยในรายการโหนกระแสได้หยิบยกประเด็นของลุงพลขึ้นมาพูดถึงโดยช่วงหนึ่งพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้ถามตำรวจว่าในมุมมองของตำรวจมองว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ มาจากตรงไหน ทำไมต้องพาน้องขึ้นไปบนนั้น ตำรวจสรุปสำนวนยังไง ซึ่งตำรวจก็ตอบว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวก็ว่าได้ เริ่มต้นคือนายชัยพลมีนัดไปส่งพระที่ต่างอำเภอ และมีเจตนาดีมารับน้องเพราะอยากไปเที่ยวด้วยกัน แต่เกิดเหตุไม่คาดฝัน อาจจะเกิดจากการที่น้องงอแง และลุงพลใจร้อนคุมสติตัวเองไม่ไหว จึงพาน้องไปทิ้งไว้ในป่า พอกลับมาจากการส่งพระก็เห็นคนตามหาน้องกันทั่ว สิ่งที่นายชัยพลถามทุกคนคือ ทำไมแม่น้องชมพู่ต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ด้วย ทำไมต้องเรียกคนมาช่วยหากันเยอะแยะ จากนั้นนายชัยพลก็หายไปราวๆสองชั่วโมงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสี่โมงเย็น ส่วนคนอื่นๆที่ตามหาเด็กก็มักจะไปกันเป็นกลุ่ม ป้องกันการหลงป่า กระทั่งมีพยานเห็นว่านายชัยพลเดินลงมาจากป่าตอนสี่โมงเย็น มาคนเดียว มันก็ไม่สมเหตุสมผลว่าทำไมหายไปคนเดียวสองชั่วโมง ซึ่งทางตำรวจเชื่อว่าในช่วงที่หายไปนั้นลุงพลได้พาร่างน้องชมพู่ไปทิ้งไว้บนเขา โดยที่น้องยังมีชีวิตอยู่ ถ้าหากพากลับมาหาแม่ เรื่องก็จบ แต่เขาไม่อยากให้ใครรู้ว่าเขาทำผิดไปแล้ว